ครับ คำว่าวาจกก็คือกิริยาศัพท์ที่ประกอบด้วยวิภัตติ การบทวจนะบุรุษ เรียกว่า วาจก วิภัตติการบทวจนะบุรุษเรียกว่าวาจกนี่ซีเรียสมากนะเรื่องแบบนี้ แล้วก็ในวาจกทั้งห้าวาจกมีกัตตุวาจกกัมมวาจกภาววาจกเหตุกัตตุวาจก เหตุกัมมวาจก นะก็ จะมีห้าประเภทซึ่งในห้าประเภทนั้นเราจะมาเรียนกัตตุวาจกก่อนนะครับ มาดูที่กัตตุวาจก กัตตุวาจกมีปัจจัยทั้งหมดสิบตัวนี่ไปเร็วเกินเนนก็ไม่ทันนะ คืออาเอยะนุนานานะหาโอเนนยะ แล้วปัจจัยทั้งสิบตัวนี้เนี่ยท่านบอกว่า แบ่งลงในธาตุแปดหมวดดังนี้ ก็เอาปัจจัย สิบตัวนั้นมาจัดลงในหมวดธาตุที่เกริ่นเอาไว้แล้ว แบ่งเป็นห้าพวกตามวาจก อาเอยะนุนานานะหาโอเอนยะไปแจกลงในวิภัตติทั้งแปดหมวดพร้อมทั้งกำกับคำแปลทีละอัน วันนี้เราจะได้แจกอีกเยอะนะครับแล้วก็ต้องพยายามทำความเข้าใจด้วย หมวดภูธาตุ ลงในหมวดธาตุนะทำไมไม่มันไม่ตรงกัน ตอนที่เราเรียนอาขยาตใหม่ๆผมให้ท่านแยกศัพท์ออก อย่างเช่นคำว่าละพะติ แปลว่าย่อมได้ท่านก็แยกว่าละพะบวกติ ละพะบวกติเท่ากับละพะติ ละพะบวกติเท่ากับละพะติ มะระบวกติเท่ากับมะระติ นะ เอามาดูครับ ธาตุจะลงควบคู่กันกับวิภัตติอาขยาตเลย ไม่ได้ จะต้องมีปัจจัยด้วยครับ ต้องมีปัจจัยด้วย ตรงนี้เรามาดูนะหนึ่งหมวดภูธาตุลงอปัจจัย ทำไมต้องลงอปัจจัยก็เพราะว่ามันเป็นกลุ่มเป็นหมวดเป็นหมู่เขา เวลาได้รูปสำเร็จมาเป็นมรติปัจจติอิคติ คัจฉติเป็นต้นนะครับ จะเข้าใจไหมเนี่ย นะ
เขาตอนนี้เขากำลังไปเที่ยวประเทศอาหรับครับ
ไปเที่ยวอาหรับ
อิสราเอลครับ
อิสราเอล
เอ็นนะครับไม่ใช่เอล
เดี๋ยวไปแคนนาดา เอาไหม
โอ้
ฮะ
กลับมาแล้วเหรอ
มัวแต่ไปอิสราเอลอาหรับเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงแคนนาดานะ
เขาเตรียมขวดน้ำมาเห็นไหมน่ะ
แคนนาดานะ
ที่นา
อ้าวนะครับ ซึ่งมันจะลง ปัจจัยอะไรก็ เราก็มีหน้าที่ในการจำเป็นจำตามแบบอย่างเดียวครับตอนนี้ จะมาคิดว่าโอ้ ไม่เข้าใจหรอก ก็มันไม่เข้าใจนั่นแหละครับ คือไม่ต้องคิดอะไรว่าทำไมไม่เข้าใจก็มันไม่เข้าใจ เพราะว่า ธาตุ ที่จัดลงในหมวดทั้งแปดหมวดนั้นเนี่ย อันนี้เพียงแค่ตัวอย่างแล้วมันมีอีกครอบจักรวาลนะครับมีเยอะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันอยู่หมวดนี้ทำไมมันถึงอยู่หมวดนี้เพราะจัดลงในหมวดภูธาตุแล้ว เขาให้ลงอปัจจัย เหตุผล จะไปอยู่หมวดสุธาตุไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอปัจจัยไงครับ เรียกกลุ่มปัจจัย แล้วคำตอบคำพวกนี้เนี่ยมีที่เฉลยไหม มีถ้าอยากรู้จริงๆไปเรียนวัดท่ามะโอครับ รับรองทะลุปรุโปร่งหมดเรื่องพวกนี้ อยู่ลำปางครับ บาลีใหญ่เรียนแล้วพูดได้ด้วย แต่ฉานได้ด้วย
อะไร
แต่ว่าอย่างเราในเรียนให้มันสอบได้ไปก่อนครับเอามาสอบได้ไปก่อนนั่นก็คือว่าคำว่าเป็นหมวดก็คือถูกจัดอยู่ในกลุ่มของหมวดธาตุเหล่านี้ ทีนี้พอลงมาแล้วนะ พอลงมาแล้วก็เอาปัจจัยเนี่ย มาต่อกับธาตุเขาเรียกว่าลงปัจจัย คือก่อนที่จะไปถึงกระบวนการการนำไปแจกกับวิภัตตินั้นมันต้องเอามาลงปัจจัยก่อน ท่านสังเกตเห็นไหมครับว่า เวลาผมเอา ธาตุไปแจกในหมวดวิภัตติแปดหมวดที่เราเรียนมาแล้วนะ ผมจะเอาเฉพาะอะปัจจัยอย่างเดียวแต่ว่าผมลบอะทิ้งที่เหลือมันก็เหมือนกันครับ นี่เพียงแค่เติมอะเข้ามา มาดูตามความเข้าใจด้วยนะครับต่อไป หนึ่งภูธาตุ ภูธาตุในเวลาลงอะปัจจัยแล้วท่านบอกว่าแปลง อู เป็นแปลงอูเป็นโอแล้วแปลงโอเป็นอวะ นี่มันถูกแปลงแล้วอวะวะที่เห็นเนี่ยมันมาจากสระอูครับที่มันแปลง แล้วก็จะเห็นอยู่แบบนี้บ่อยๆ พอถูกแปลงแล้วก็เอาภวะเนี่ยไปบวกกับอปัจจัยมันก็ได้ภวะ สองหูธาตุ แปลง อูเป็นโอ นะครับ สามสี หนังสือสีเท่ากับเสเท่ากับ เสเท่ากับเสยะบวกอะบวกติสำเร็จรูปเป็นเสติเสยติย่อมนอน ก็ท่องได้ดีอยู่ ก็คือแปลง e เป็น a ครับสีธาตุแปลงสระ e เนี่ยไปเป็น a เสร็จแล้วก็ไปลงวิภัตติ ไปลงวิภัตตินะวิภัตติอาขยาทับอีกทีหนึ่ง จากที่เป็นสีมันก็เป็นเส จากที่เป็นสีมันก็เป็นเสยะ ดังนั้นมันจึงออกมาในรูปเสติสยติ มระเออไม่มีอะไรนะครับมระบวกอะบวกติในความหุงความต้ม ปะจะ ปะจะหุงต้มอีกะในความเห็นละพะในความได้ขมะเท่ากับนี่หมายถึงเครื่องหมายคัจฉะ คัจฉะ บวกอะ พอเราได้ในกลุ่มหมวดภูธาตุแล้ว มันยังไม่สิ้นสุดของการเรียนนะ ผมจะไล่สุดยอดเลยนะครับเนี่ยคือมันเป็นกระบวนการของการขมวดเอาความรู้ มันยังไม่สิ้นสุด นะกระบวนการของมันทั้งหมดกระบวนการขั้นต่อไปก็คือ คืออะไรครับ ตอนนี้เราได้หมวดธาตุแล้วเราก็เอาปัจจัยมาแจกครับทีนี้เอาปัจจัยมาแจกนี่ครับแบบนี้ ลองท่านท่านลองเปิดต่อไปนะครับ ให้นำธาตุในเอกสาร ไปแจกตามตัวอย่างการแจกวิภัตติ ก็ทดลองแจกดูอันนี้หมวดภูธาตุนะ ก็ภวติภวันติภวสิภวติภวันติภวสิภวถะภวามิภวามะ ดูในเอกสารของเราแล้วก็เทียบที่หน้าจอนะครับ ในหมวดวัตมานาก่อนมีหน้าที่ในการแจกแจกให้รู้ว่าหมวดภูธาตุนั้นลงอปัจจัย ลงอปัจจัยนะครับ ถ้าเห็นรูปเห็นร่างอย่างนี้พอ พอได้ไหมครับเนี่ย พอจะเห็นรูปเห็นร่างได้ยังครับ นะภวติภวันติภวสีภวตาภวามิภวามาภวตุภวันตุภวาหิภวาถาภวามิภวามะ ก็แจกมีหมวดไหนบ้าง หนึ่งวัตมานาสองปัญจมีสามอัจฉตนีและสี่กาลาธิปติ ทุกวิภัตมันก็มีแจกกันทั้งหมดนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะทำได้แค่ไหนเท่านั้นเอง อ้าวเปิดในหน้าหมวดธาตุ หน้านี้นี่หน้านี้หน้าธาตุเนี่ย เสร็จแล้วเอาภูธาตุ แปลงโอเป็นโอแปลงโอเป็นอวะแล้วก็มาลงอะปัจจัยแล้วค่อยเอามาใส่วิภัตนะ ก็ ลองดูว่าจะไหวแค่ไหน แจกตามตัวอย่างในหน้านี้นะครับ เอาครับนิมนต์พร้อมกันพร้อมกันภวตินะภวติภวันติ ดูในหนังสือ <laughs> ยัง ยังงงๆอยู่เอ๊ะทำอะไรกันเนี่ย